เรื่องลืมล้างเท้าที่บ้านของใครยังมีตุ่มน้ำหรือที่ล้างเท้าอยู่หน้าบ้านเหมือนกับบ้านของโจบ้างถ้ายังมีอยู่ก็แสดงว่าครอบครัวนั้นยังคงมีความเชื่อในรูปแบบที่คล้ายๆกันว่าหลังจากออกไปนอกบ้านหรือหลังจากกลับจากงานศพต้องล้างเท้าก่อนเข้าบ้านเสมอแม่ของโจก็ยังบอกอยู่ตลอดว่าการล้างเท้าก่อนเข้าบ้านหลังจากไปงานศพมาเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะนอกจากเป็นการชำระสิ่งสกปรกก็ยังชำระสิ่งที่ไม่ดีที่ติดตามตัวมาด้วยหรือตีความอีกนัยหนึ่งก็คือชำระล้างภูตผีที่เกาะติดตัวเรามาไม่ให้เข้ามาในบ้านได้และหลังจากการล้างเท้าแล้วเมื่อเข้าไปในบ้านก็ต้องไปอาบน้ำชำระร่างกายให้เร็วที่สุดอีกด้วยก่อนที่จะไปทำกิจกรรมอื่นๆในบ้านซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งในหมู่บ้านของโจมีงานศพและแม่ก็ติดธุระอยู่ในจังหวัดเลยให้โจช่วยไปงานเผาศพแทนจริงๆแล้วโจก็ไม่อยากไปเท่าไหร่เพราะเขาก็ไม่ชอบไปงานแบบนี้มันดูเศร้ามากแต่ครั้งนี้มันจำเป็นจริงๆเพราะคนที่ตายก็สนิทกับแม่มากโจเลยต้องไปซึ่งคนที่ตายก็คือยายบุญซึ่งเป็นยายที่สนิทกับที่บ้านและแกก็แก่ตายตามอายุของแกโดยเมื่อโจไปถึงวัดคนก็มากันเยอะแล้วเพราะยายบุญแกเป็นคนใจดีจึงทำให้มีคนรักแกมากคนเลยแห่มาส่งแกครั้งสุดท้ายเยอะอยู่จนโจหาที่นั่งไม่ได้โจจึงเลือกถอยออกไปยืนห่างๆโดยเขาไปยืนอยู่ข้างๆเมรุพอยืนไปได้สักพักก็เริ่มมีคนขยับมายืนด้วยโจจึงถอยหลังลงมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่วัดทำเส้นแดงกั้นพื้นที่ไว้พร้อมกับเขียนป้ายบอกว่าคนนอกห้ามเข้าเข้าได้เฉพาะสัปเหร่อซึ่งที่ตรงนั้นมันก็คือท้ายเมรุแล้วนั่นเองโจเองก็ไม่คิดว่าจะเข้าไปในเขตหวงห้ามนั้นหรอกแต่ว่าปลายเท้าของเขาเหยียบเกินไปตรงที่เขาทำเส้นแดงๆกั้นไว้เพราะมีจังหวะที่คนเบียดเข้ามาเยอะทำให้เขาเสียการทรงตัวเท้าจึงก้าวเข้าไปในเขตที่เขาเขียนห้ามและหลังจากนั้นเขาจึงขยับมายืนหน้าเมรุเพื่อเตรียมตัวร่วมพิธีเผาศพจนกระทั่งขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์และเผาศพเสร็จเรียบร้อยโจก็กลับบ้านและด้วยความที่เขารีบนี่เองจึงทำให้เขาไม่ได้ล้างเท้าก่อนเข้าบ้านเพราะพอมาถึงโจก็รีบขึ้นไปบนบ้านและเปิดทีวีดูอย่างสบายใจจนกระทั่งช่วงค่ำโจก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ข้างล่างเขาจึงเข้าใจว่าพ่อกับแม่น่าจะกลับมาบ้านแล้วเขาก็เลยไม่ได้สนใจอะไรและสักพักโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นซึ่งเป็นสายจากแม่แม่บอกให้โจลงไปเปิดประตูใหญ่ให้หน่อยเพราะพ่อจะเอารถเข้าไปเก็บในบ้านโจก็งงว่าเขาเพิ่งกลับมาถึงกันเองเหรอแล้วเสียงที่โจได้ยินก่อนหน้านี้คือเสียงอะไรเพราะเสียงมันดังและชัดมากพอโจลงมาข้างล่างเขาก็มองซ้ายมองขวา ทุกอย่างดูเรียบร้อยปกติจนแม่เดินเข้ามาในบ้านแม่เลยบอกให้เขารีบไปเปิดประตูเพราะพ่อรออยู่ในรถโจเลยรีบวิ่งไปตามที่แม่บอกและพอเปิดประตูให้พ่อเสร็จโจก็นึกได้ว่าลืมล้างเท้าแต่เขาก็ไม่ได้บอกแม่ว่าลืมโจจึงคิดว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำก็คงไม่เป็นไรเขาจึงปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามปกติจากนั้นเขาก็ขึ้นบ้านไปอาบน้ำในขณะที่เขาเตรียมตัวจะอาบน้ำอยู่โจก็หันไปส่องกระจกในห้องน้ำในตอนนั้นมีอยู่แวบหนึ่งเขาเห็นผู้หญิงผมยาวมายืนส่องกระจกด้วยกันโจจึงตกใจและอุทานขึ้นมาจนผู้หญิงคนนั้นเลือนหายไปแต่ตอนนั้นโจก็ไม่อยากคิดอะไรมากเขาคิดแค่ว่าเขาคงจะกลัวในสิ่งที่แม่ชอบย้ำเตือนจนเกินไปจนเก็บมาเห็นเองและหลังจากที่อาบน้ำเสร็จโจก็ลงไปกินข้าวพอกินเสร็จเขาก็กลับขึ้นมาบนห้องนอนเพื่อที่จะเล่นโทรศัพท์มือถือต่อในตอนที่โจนอนดูโทรศัพท์เขาก็เผลอหลับไปจนโทรศัพท์ร่วงใส่หน้าและหล่นลงไปข้างล่างเตียงมันเลยทำให้โจสะดุ้งตื่นด้วยความงัวเงียเขาจึงพลิกตัวพร้อมกับก้มลงไปหยิบโทรศัพท์ซึ่งพอเขาก้มลงไปเขาก็เห็นผู้หญิงผมยาวหน้าขาวนอนอยู่กับพื้นพร้อมกับจิ้มโทรศัพท์เล่นแล้วแสยะยิ้มให้เขาพอโจตกใจและลุกขึ้นมานั่งร่างนั้นก็หายไปแต่ด้วยความที่เขาร้องเสียงดังตอนที่เขาตกใจแม่จึงวิ่งมาเคาะประตูห้องว่าเป็นอะไรโจจึงบอกแม่ไปว่าไม่มีอะไรแค่ทำโทรศัพท์ร่วงแม่จึงบ่นว่ามันดึกแล้วและบอกให้เลิกเล่นมือถือเพื่อที่จะได้นอนโจจึงตัดสินใจปิดไฟปิดมือถือและทำตามที่แม่บอกหลังจากเขาเข้านอนจนใกล้จะหลับโจก็รู้สึกว่ามีคนมาดึงผ้าห่มออกจากตัวเขาตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ลืมตาขึ้นมาเขาแค่ไปคว้าผ้าห่มดึงกลับมาห่มตัวเหมือนเดิมแต่พอเวลาผ่านไปสักพักผ้าห่มก็ถูกดึงลงไปอีกโจลืมตาขึ้นและก็มองและคราวนี้เขาก็ต้องส่งเสียงร้องดังลั่นมากกว่าครั้งที่แล้วเพราะภาพที่โจเห็นก็คือผู้หญิงคนเดิมยืนถือผ้าห่มของเขาพร้อมกับหัวเราะอยู่ปลายเตียงคราวนี้แม่ก็วิ่งมาที่ห้องพร้อมกับเอากุญแจไขเข้ามาผ้าห่มที่ลอยอยู่จึงร่วงลงกับพื้นพร้อมกับผู้หญิงคนนั้นที่หายไปตอนแม่เปิดไฟแม่เริ่มถามจริงจังว่าเป็นอะไรโจก็มองหน้าแม่แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรแม่จึงคาดคั้นว่าวันนี้ไปทำอะไรไม่ดีมาบ้างให้บอกมาดีๆก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปโจก็นิ่งไปก่อนที่จะคิดย้อนหลังแล้วเล่าให้แม่ฟังว่าไปทำอะไรมาบ้างพอเล่าถึงตอนที่เขาเข้าไปอยู่ข้างหลังเมรุ แม่ก็ดุโจใหญ่ว่าทำไมเข้าไปเหยียบในที่ที่เขาเขียนว่าห้ามเหยียบรู้ไหมว่าตอนที่เผาศพที่ตรงนั้นจะมีวิญญาณหรือสัมภเวสีมากมายมาวนเวียนอยู่ตรงนั้น ที่เขาต้องทำเส้นสีแดงๆห้ามเข้าเพราะไม่ให้เราเข้าไปจะโดนสัมภเวสีเร่ร่อนเกาะติดตัวมาเหยียบเข้าไปยังไม่พอแถมกลับมาบ้านโจยังไม่ล้างเท้าอีกมันเลยทำให้วิญญาณที่ติดมาจากเมรุเผาศพเข้ามาอยู่ในบ้านได้ด้วยซึ่งแม่ก็ดูหัวเสียมากจนโจสำนึกผิดและร้องไห้ออกมา แม่ถึงหยุดบ่นและเข้ามาปลอบพร้อมทั้งบอกโจว่าพรุ่งนี้ให้ตื่นแต่เช้าไปทำบุญให้เขาแล้วกันแล้วคืนนั้นแม่ก็มานอนที่ห้องเป็นเพื่อนแล้วก็เปิดไฟเปิดบทสวดมนต์นอนกันทั้งคืนพอรุ่งเช้าแม่ก็ให้พ่อไปนิมนต์พระมาฉันเพลที่บ้านส่วนแม่ก็เตรียมทำกับข้าวและหาอาหารรอไว้ ซึ่งพอมีพระมาฉันเพลที่บ้านในวันนั้น โจก็สังเกตเห็นว่า ไม่มีอะไรผิดปกติอีกมันจึงทำให้เขาเก็บสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาดมาตั้งแต่วันนั้นไว้เตือนสติตัวเองตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมา